Kommt noch eins von unten.
มีเขาเล็กๆด้วยน่ารักจัง
Leben, ne?
อืม
Da rein.
นกฮูก นกฮูกในเหมือนในภาพนี้นะคะ พบได้ในแถบนี้นะคะ อ๋อ นั่นไงตัวนั้นอยู่ข้างบน ข้างบนนั่นไง นี่ไงหนึ่งตัว นี่หนึ่งตัว แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งตัว มองไม่เห็น มันมืด อู้ nice เชิญ สวยมากเลย เธอเขามีเขาที่สวยมาก เชิญ นะ
Krasse Belly.
Da braucht man kein Da muss man zaubern. Das. Oh.
Oh, die haben aber große Hörner, Juli. Guck mal. Guck mal da.
Ja.
Guck mal der, guck mal die Hörner da.
Ja.
<laughs> Da muss auch was mit dem durch die Gegend schleppen, oder?
Guck mal, wenn es bergab geht, dann fliege ich, ne? Geht dann fliegt Papa.
Das ist.
Ja, Riesenhörner, ne?
Das ist der.
Nee, das ist noch ein anderer.
Ja, ich weiß.
Weibchen Murmeltiere.
Hier.
Sind noch Murmeltiere drin.
Anne, guck mal, guck mal. Der hatte, glaube ich, so große Hörner.
Ganz selten.
บ้านที่อยู่ของสัตว์ก็ เขาก็จัดไป โอเคอยู่นะ
Oh ja.
Sogar ein kleines. Und da liegt auch noch eins.
Ganz kleiner Steinbock. Hm? Ganz kleiner Steinbock.
ยุกอันนี้น่าเสือ
Gesundheit.
เอ้า จามใหญ่แล้ว หืม โอ้ยสงสัยเหม็นกลิ่นใครหรือเปล่าหรือเหม็นกลิ่นตัวเอง
Na komm her, komm. Na komm. Na komm. Na komm her, komm. Oh, prima.
สังเกตดูนะคะว่า ต้นเขาจะมีเอาเหล็กไปกั้นไว้ไม่ให้ ไม่ให้สัตว์เนี่ย ไปถูไปถูแล้วต้นไม้มันจะโค่นต้นไม้จะพังค่ะ ทำให้ต้นไม้ได้ อยู่ได้นาน ต้นไม้ไม่ถูกรบกวนนะคะ
Guck mal, da kommt
ที่นี่อากาศดีสดชื่น ร่มรื่น มีธรรมชาติสวยงาม ได้รับออกซิเจนได้อย่างเต็มที่
Einfahrt nur zum, wo ich gestern auch gesagt habe, guck mal.
Ja. อืม นี่ก็เป็นบ้านของสัตว์นะคะ นอนอยู่นั่นใต้ร่มไม้หนึ่งตัว อยู่ในบ้านอีกหนึ่ง อยู่ใน บ้านอีกหนึ่งตัว นี่ก็คือ Europäische Biber นี่ก็คือตัวแบบนี้นะคะ จะอยู่ จะทำรังอยู่ใน ท่อนไม้ขอนไม้เขาก็เลย เอาท่อนไม้ขอนไม้มาวางเรียงกันไว้ ให้มันทำรัง ให้มันที่อยู่อาศัย
In die Plörre willst du reinspringen?
Warum nennst du das Flora?
นั่นเป็ดหัวเขียวกำลังเล่นน้ำ ตัวกำลังหาหาอาหารกิน
Aber die, das haben wir eben. Haben wir eben gesehen, ne?
เป็ดที่นี่นะคะจะ ไม่ว่าจะอยู่ในสวนสัตว์หรือจะอยู่ข้างนอก ไม่มีคนกิน เขาจะอยู่ตามธรรมชาติได้อย่างปลอดภัย <laughs> ไม่มีใครรบกวน มาแล้ว มาแล้ว ไปดูกันดีกว่า นี่ข้างล่างมีอีกตัวหนึ่ง ว่าไงเจ้าเป็ด หัวเขียวเขียว เป็นเมืองไทยนี่ เป็นเมืองไทยนี่กินเรียบ
Lässt sich aber auch nicht stören, der Kollege, ne?
นั่นไงนอนหลับอุ้ยหนึ่งตัว ไม่ออกมาเลย น่ารักเชียว